ลุง สวัสดีป้าลุงไหม สวัสดีป้าลุง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวลาวพาเพลินเนาะ เปิดภาพก็เห็นน้องลุงกำลังเล่นรถเนาะ กำลังสิล้างรถเนาะป้าลุง ลุงสิล้างรถบ่ หึ ถูก่อน เพิ่นหลิ้นอยู่เนาะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อป้าลุงเอ้ย เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เนาะ แม่นบ่ลุง หึ หลิ้นอยู่ บายดู บาย ลุง มาเร็ว ไปล้างรถไว แนมเบิ่งคักเลยแท้ สบายดีป้าลุงไว้ ถู ถูดู อ้าว ถือตีนซะอีก ให้ถูหั่น ถู ถูก่อน ไปล้างดู มาหลิ้นเสยบัดนี้ ไปล้างรถไป คือบ่ปากบ่ติงแท้มื้อนี้ฮะ บ่ลุง นี่ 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 แน่ โอ้ย มาลุง มาหลิ้นหมากขี้หินแล้วบัดนี้ บ่หลิ้นประจำ <laughs> ใส่ ใส่ หนึ่ง น่ะ ส่วนพ่อรอนเพิ่นล้างรถเนาะ ป้าลุงเพิ่นขึ้นไปปิดน้ำเลยเนาะ ล้างรถจักรกับรถใหญ่ฮะ เฮาก็หากะมาแต่โรงเรียนเนาะป้าลุง มาเปิดคลิปให้ป้าลุงเบิ่งพ่อรอนล้างรถ แล้วก็สิถ้ากินข้าวเนาะป้าลุง มาไล่เฮ็ดกินสู่กิน อ้าว น้ำไหลมาใส่เลยบัดนี้ สบายดีป้าลุง
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กับข้าวเฮา อุ้ย ภาพคือเบลอแท้นี่ ฮะ ทอดไก่ ทอดน่องไก่เนาะ ตำหมากหุ่ง เส้นหมี่ลวก มาเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วมะกอกอันนี้ ลูกชายก็กินเส้น ได้หิวเส้นบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกชายหยอกยังไง
แซ่บบ่ลูก
สบายดี สวัสดีพี่น้อง บ่ไรยาห่าง มะเขือเหลืองนะครับ เอาไปกินเบิดแล้วบ่
บ่ เอาคือบ่นั่งกับน้องยามมายังไง
กินข้าวรอบ
แลง
แลงๆ พี่น้องเอ้ย แล้วข้าวแลงเลยบ่นี่
เออ
มากินข้าวมาทางลูกสาว
แซ่บบ่บังหำ เอาช้อนก็ได้พระไทยทิพเขา
เอาลูกอันนี้ มันจะคำใหญ่นี่นะนี่พอจับให้นี่
อย่าเห็ดนะให้มันกินเองมัน
หมอนี่เฮ้ย
ยุบกินเองหรอก
ก็สั่งได้มาเด้อพี่น้องเด้อบ่อะไรอย่าห่างเด้อ ข้าวเที่ยงได้นี่นะ ข้าวเที่ยงค่อย บรรยากาศก็เริ่มฮอตนะ
เขาว่ามันสิฮ้อนอาทิตย์นี้ ฮ้อนเลย มันสิเบิดได้ฤดูหนาวนะ
มา
อ่ะ ตายโลดแห้งแล้งปีนี้นะ ไก่ก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไก่ก็ไก่ผู้ใหญ่ซับ เนาะ คันเสียก็เสียดายเด้ มื้อแลงไปหาเลาะหา
บางทีมันก็หลอกนะมึง
เออมันไปตายอยู่ในไก่มัน
แล้วแต่มันก็หลอกอยู่นอกหัวพุ่น มันก็อยากมันเจอกับไก่เขา หมอสิ เดี๋ยวมันตีกันบัดนี้มาดูตัวหนักว่ามัน
เหยียบเบิดอันเสื้อผ้าซักนะตากนะโอ้ย เดี๋ยวมันสิได้ถอนขนเลยนี่ เป็นยังอะนะ สงสัยเส้นเขา
มันเหี้ย
เอาออกให้
เล่นเขาห้ามเพิ่น
ช่องมึงคักแท้
นี่พอหากิน
น้ำหุงข้าวตาเด้อ บ่ให้ลูกยุบกินเองอย่าไปโสมัน
เอาไก่ป้อนสปากบ่
ให้มันกินเส้นก่อนมันนั่น
เหงื่อยังเนี่ย
เหยื่อกระปุดมื่นแล้ว ผักกะหล่ำกับถั่วกินรู้แล้ว นั่งลงนั่งกินดีๆนั่งกินดีๆเร็วๆ
<coughs> จะว่ามากินจะบอก
กินอยู่
<coughs> มาทำไม
ว่าสิคุมกล่อง มาทำลูก ต้องยับ นั่งลงกับแม่ สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง ป้าคำลุงกินข้าวก่อน เบิ่งแม่ก่อน นกไก่ก็ยังบ่กินแล้วว่ะจักสิหายังไงให้กินบัดนี้ มื้อนี้ระบายดีระบายอยู่เบิดมื้อ ข้าวก็บ่กิน ต้องใช้ขอยเอายานะให้กินเลย
ไม่ได้กินข้าวยาคำเลยสบ
เห็นบอกมันบอกกิน กินยากินเช้า3-4 คำ เรื่องบอกกินเลย กินมากันเกี่ยงไปหมากหนึ่งตัวเกี่ยง แล้ว นั่นมะเขือมากัดเขือเหลือง เหมือนกินข้าวอยู่เดินเฮือนในพี่น้องเลย เพราะว่าเขาร่อนกำลังสิล้างรถ ขี่อย่างเดียวไม่ได้ล้างแต่เหิงเลย ใช่จะบ่ทอดน้องไก่นะ เขาตั้มมาใส่น้ำได้
งัวอยู่
ห้าผักชี
อืม
อืม
แม่งอันนี้มัน มันอยากเข้าหูเพิ่น
ยังกินอ่ะ
ไปใส่ ไปมาบ่ แบกเลื่อยไปทางไหนอีกเลย เลื่อยแล้วบ่ เลื่อยมือบ่
จวดแล้วสิไปจวดดี
นายดึงคอไหม ดึงคอไหม พี่เขายังตอนเที่ยง
ขอเปียก
ตะเปียก เป็นเปียกแก้วแล้วนะ เป็นไง
อืม กระดูกไก่นะกิน กลืนเสือเลย
บ่ยำ
โอ้ลีมาแต่
มันบ่ได้กินข้าวบนมือเลย
เรามาเลยมาจากลายไก่นะ
จะดึงคอแม่นะแล้วนะ ไปบอกไปเล่นพู ไปเล่นน้ำหมูไปบอกไก่บุงโม่พู ไปบอกไม่พาไปเล่น
คนละลายแดนตู้มา
ไม่จะบอกมาแต่ไส ไก่นะทงอะไรก่อน
ฮะ
ทงครึ่งโลแล้วบ่ หรือโลนะ
โลนึง
เท่าไหร่อะ
โอ้
แพงเนาะ อิ่มนะผัดไก่เลี้ยเบิ่งมันนี่นะมันชดมันแบบเจ้าซื้อมามันเบิ่งรสมันเขียวๆอะ
ลงละร้อย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ รับละ เพราะว่าที่รถเหยียบมันก็บ่คือบ่ค่อยออกหนทางนะเนาะ บอก ไกลมันบ่ออกหนทางเขาก็ว่า
ไปใช้ ไปเฮ็ดหยังมาเร็ว
นอนก่อนเลยไหม
หึ
พอละ
อำลาพาจากเนาะป้าลุงขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดมากระดิ่งเด้อป้าลุงเอาไว้พุ่นใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้ะ
มาดีครับ